สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับน้ำในช่องCHID Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามากิน ตำตีนไก่กันจ้า ห่างหายจากการทำคลิปไปหลายวันทุกคนไม่ว่างเลย มากินกันเลยจ้ะ ชิมน้ำก่อนนะจ๊ะ แซ่บ อันนี้เป็นแบบ ไม่เลาะกระดูกนะทุกคน เปลี่ยนมุมด้วยอ่ะ แสงมันแปลกๆไหม คอมเมนต์บอกได้นะ ตีนไก่เราต้มแบบไม่เปื่อยมากนะ เรา ชอบกินแบบ ที่มันแบบเหนียวๆหน่อย อุ๊ย
มันเหมือนไหม้วะน่ะ เหมือนโก้พริกเลยว่ะ จะรอไว้ให้ด้วย
ใส่พริกกี่เม็ดก็ไม่รู้นะทุกคน รู้แต่ว่า ซื้อมา เป็นห่อใช่ไหม พริกแห้งอ่ะ เราเทใส่หมดเลย แซ่บ ตอนแรกว่าจะใส่ขนมจีนลงไปในถ้วย แต่ว่า เอ้ย ตอนแรกว่าจะใส่ขนมจีนลงไปในครกเลย แต่ครกเต็ม เลยเอามากินแก้ม มีแคบหมูด้วย ลืม แคบหมูแก้เผ็ด เผ็ดทุกคน <laughs> แต่อร่อยนะ ลืมกินแรดิต จิ้มหน่อย ใครอยากให้น้ำ กินอะไร อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มา บอกกันได้นะคะ